เอา
เดี๋ยวดู
ไปเร็ว ไปเร็ว โอ๊ย ทุลักทุเล ไปเอารถเข็นมาทีนี้
เราเอามาได้ไงล่ะ
จกไป ดูว่ามันจะ 100 โลมันจะมั้งเนี่ยพี่
โอ้ยหนัก สองคนจะเอาไม่รอดเลย
งานหัวเราะนี่แหละ
ท่านก็ปลูกมะเขือดีมากนะท่านเนาะ
หนึ่ง สอง สาม ไปไปไป ไม่ต้องไปสนใจหรอก มันจะหอดมานี่ หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยว เดี๋ยว มดกัด ดีมากเลย
เขาก็เพื่อตายแหละ นะ ไป